เนี่ยสังเกตเบิ่งคือจังซี่เฮาแนมบ่ฮู้เนาะว่ามันมีหนอนหน้านี่เฮาก็เปิดเบิ่งเห็นบ่เนี่ยมันจะมีแต่ขี้มันเลยที่มันค้างอยู่อะนะ เนี่ยคือพวกขี้หนอนตัวนี้อะมันจะกินข้างในอะนะ
อืม อืม
เนี่ยคือใบตัวนี้เห็นบ่มันสีด่างๆนี่คือหนอนกินเนี่ยพอเฮามาเปิดไตใบเนี่ยมันจะมีหนอนนี่นี่เห็นบ่หนอนตัวนี้น้อยอะเพราะว่ายามมันคืนมันจะขึ้นไปกินใบแล้วยามเช้ามันก็จะลงมาอยู่ใต้ๆเฮาต้องย่างแล้วก็เก็บออกแต่ถ้าตอนต้นผักมันใหญ่แล้วเฮาต้องย่างเก็บยามมันคืนเพราะว่า มันหลีอยู่ในใบเนาะมันหายากแต่ตอนนี้มันเป็นต้นผักน้อย มันก็เลยแนมง่าย
บอก
ถ้าต้นมันใหญ่ๆนะหมอเบ็ดใส่หัวแล้วก็ส่องเลยเนี่ยมันจะมีตัวหนอนนี่เห็นบ่ เนี่ยตัวใหญ่พร้อม
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
เห็นไหม เนี่ย
อร่อยเลยทีเดียวนะ
แมนมันสิบ่อยู่นะมันอื่นมันจะอยู่กับคอดเบิ่งได้รับ
อิ่มนี้พี่มัน
ข้างในมันอ่ะเบิ่งข้างในมันหมดแล้วนี่
หมดเลย
แมนเนี่ยคือมันกินอ่ะหมดเลยนี่
อืม
เรดโอ๊คนี่แนมงามแต่หนอนบ่กินเนี่ยตัวนี้นะแห่งจะงามค่ะแต่ว่าหนอนบ่แตะต้องเลยตัวนี้มันขึ้นฟูค่ะแต่ว่าหนอนบ่แตะต้อง
อืม
เบิ่งติล่ะ หนอนสิกินเป็นส่วนน้อยแห้งสินะ
น้อยแห้ง
ถ้ามันเหลือกินมันจะเหลือกินบัตเตอร์เฮดกับคอร์ด
สองตัว
แต่คอร์ดนี่มันจะเหลือเป็นโตที่หนึ่งเลยแต่พวกเนี้ยมันจะบ่กินเลย
ครับ อืม
ก็แปลกใจมันคือกันแต่ว่าความงามน่ะตัวนี้จะงาม แต่หนอนน่ะเลือก
เลือก
<laughs> หนอนหัวอันแซ่บ
อืมหมูแนวแซ่บอีก
หัวแนวแซ่บ
หมูแนวแซ่บเสย
คือเขาสังเกตมึงเขาถอดออกมาเลยเนี่ยเห็นบ่นี่มันเริ่มขี่เนี่ยโตมันเนี่ย
ใช่ใช่
เนี่ยโตนอนเนี่ย พอเขาสังเกตใบมันจะแหมเนาะเขาจะถามกันว่ามันเป็นโรคอีหยัง นะที่จริงมันบ่ได้เป็นโรคอีหยังเลยแต่ว่ามันจะมีหนอนนี่หนอนมันเริ่มเห็นบ่นี่ตัวนอนเนี่ย
อืม
เนี่ยตัวน้อยๆนี่เห็นบ่นี่
อืม
มันจะเป็นหนอนหน่อย
อืม
เฮาก็เก็บถิ่มเลย เก็บถิ่มเลยค่ะเก็บถิ่มตั้งแต่นี้เลย เฮาก็ไปทำลายมันโหลด นี่เห็นบ่นี่มันเริ่มก่อโตขึ้นมาแล้วเห็นบ่
อืม
เนี่ยคือต้นนอนเลยนี่น้อยๆเนี่ย
อืม
เนี่ยต้นนอนนี่นะเห็นบ่นะมันติ่งอ่ะเห็นบ่นะ นี่
อ๋อ
ต้นนอนเห็นบ่
อืม
ถ้าเฮาต้องย่างเบิ่งเพราะว่าเฮาบ่ฉีดยาเฮาก็ต้องเนี่ยนั่งย่างเก็บออกสินี่คือบัตเตอร์เฮดเห็นบ่นี่ห้อยบ่งเลยนะห้อยบ่งทั้งนั้น แต่มันใหญ่แล้วอ่ะมันสิหายากยามเช้าเพราะว่ายามมันนี่มันสิลงไปอยู่ข้างล่างใบอ่ะนะเข้าไปเฮาแนะนำให้เก็บยามมื้อคืน
อืม อืม
ยามมื้อคืนมันจะขึ้นมามันขึ้นมาให้เฮาเห็นเลยต้นนอนอ่ะ
อืม
เฮาก็ย่างเก็บได้
อืม
นี่โดยที่ว่าเฮาบ่ต้อง
ตัวนี้นี่คือหนอนทั้งนั้นเลยมันวะนี่
แม่นเนี่ยนอนได้นี่
อืม
แต่ตัวนี้น่าจะเก็บออกน่าจะเก็บนอนออกแล้วเพราะว่าอันนี้ยามมันคืนสิมาเก็บนะ
อืม
เดี๋ยวสิหาโตมันนี่เห็นบ่นี่ก็มีแต่หอยมันกินทั้งนั้นเลยนี่ แต่ มันน่าจะเก็บใบออกเก็บออกแล้วตั้งแต่ตอนฝุ่นเพราะย่างมันตลอด
แต่ลูกค้าลางคนเพิ่นก็บอกว่าเห็นใบจังซี่เพิ่นสบายใจกว่านะครับเวลาซื้อไปกินเนาะ
แม่นเพิ่นก็บอกว่าบ่งามสั่งมันจังซี่นะแต่ขอให้มันปลอดภัยอ่ะนะ
เออ เออ
เฮาบ่ได้ใส่ฉีดยาเนาะ
อืม
อันนี้คือ
นี่บ่สองตัวนี่บ่ตัวที่ลงหนักที่สุด
แม่นนี่คือคอร์ดนี่เห็นคักๆเลยคอร์ดค่ะกินคอร์ดนะถ้าเขาเอิ้นอันนี้ก็คือกินคอร์ด
อันนี้คอร์ดนะครับ กรีนคอร์ส
แต่เขาเอิ้นง่ายๆก็คือคอร์ด
คอร์ดตัวนี้บัตเตอร์เฮด
แม่นตัวนั้นคือบัตเตอร์เฮด
สองตัวนี่จะลงหนักกว่าหมู่
แม่นหนอนอ่ะจะแบบมักแห้งเลย เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยพวกนี้เนี่ยหนอนจะมักแห้งเห็นบ่มันก็จะมีแต่ห้อยกินใบแต่ว่าอันนี้คือมันย่างเก็บเอาไง มันก็จะมีขี้มันมีหยังจังซี่นะ
แต่ว่าซุปนี่เก็บออกไปแล้วเนาะ
แม่นนี่เห็นบ่ มันจะเป็นใบที่แบบว่าบ่งามนี่เห็นบ่ เนี่ยมันก็จะมีขี้มันอยู่ข้างในที่มันตกข้างเนาะมันใหญ่อันนี้
ครับ
เนี่ยมันก็จะกินใบของพวกเฮาเนี่ย บางอันมันจะกินหอดยอดแล้วมันก็จะไปอยู่ในยอดจังซี่นะแต่เฮาแนมข้างนอกเฮาก็ว่ามันงามเนาะแต่ว่ามันสิอยู่ในข้างในแต่อันนี้คือมันใหญ่แล้ว
ครับ
เฮาเก็บออกแล้วนะเก็บออกแบบยามมันคืนน่ะยางเก็บมันก็จะขึ้นมาให้เฮาเห็นเฮาก็เก็บออกเลย
ครับ แต่ว่าคอร์ดนี่แสบเด้อครับแสบบ่ขมเลยตะกี้ผมบ่กินได้นี่เห็นใบเขียวๆสินึกว่ามันสิขมมันสิคือคะน้านะครับแต่ว่ามันบ่มีความขมเลยอ่ะแสบ
เพราะว่า มันสิแซ่บมันสิพอมันแซ่บนี่แหละหนอนมันจังมักเนี่ย
กินกับหยังก็แสบ
อันนี้คือเฮาเก็บออกแล้วแต่ว่ามันยังมีขี้มันค้างอยู่จังซี่นะเนี่ย
เฮาล้างได้บ่ซั่นนะ
ล้างเฮาก็ล้าง
เฮาก็ฉีดล้างออกเลยเนาะ
แม่นเฮาก็เอาไปล้างน้ำออกให้มันสะอาดสะอาดคือมันก็ดีกว่าเฮากินผักที่ฉีดยาเนาะ เฮาก็กินได้ มันจะมักแห้งพวกนี้
ออกเลย
เอาออกเลยเพราะมันกินหลายคักแล้วเดี๋ยวมัน
พี่ทั้งในก็มีเห็นว่าน่ะ
เดี๋ยวมันสิแพร่กระจายไปหาหมู่
เบิ่ง นี่อีกตัวหนึ่งสองตัวคน
ถ้าต้องเอาออกถ้าต้องเอามันออกไปทำลายนี่แหละถ้ามันมีไข่
นี่ หรือว่าตัวเดียวกัน
ไม่ นี่
เบิ่งฮะ
ถ้ามันมีไข่ปุ๊บมันก็จะมีลูกมีหยังออกมาจังซี่นะ เราต้องเอาออกให้ได้แล้วก็ไปกำจัดมัน
ครับ
เนี่ยคอดนี่แหละเป็นอีหยังที่แบบ หนอนมักที่สุดอันนี้คือกรีนโอ๊กเนี่ยกรีนโอ๊กคือหนอนก็สิบ่กินโอ้ยอันนี้เรดโอ๊กอันนี้กรีนโอ๊กอันนี้กรีนโอ๊กอันนี้เรดโอ๊กนี่
กินอกหรือเล็ดอก นี่ตัวนี้ว่ามีหนอนเลย
บ่ต้องกินหนอน
ไม่มีเลย
ต้นนั้นน่ะลงวันที่30
ก็ประมาณนี้แหละเด้อครับพี่น้อง ย่างเก็บเอาคันบ่ย่างเก็บเอากะ จังที่บอกเด้อครับฉีดพ่นป้องกันใส่อิหยังฉีดนะครับคันผู้ใดมีน้ำส้มควันไม้ก็เอาน้ำส้มควันไม้ครับคันบ่มีอีหลีก็เอายาสีฟันนั่นแหละครับรสสมุนไพรนะครับ แถมซอยบำรุงต้น ให้เฮานำนะครับเนาะสำหรับ สองตัวนี้
แต่ถ้าเฮาขยันเนาะย่างมึงคือเฮาปลูกบ่หลายเฮาย่างเบิ่งจังซี่มันก็
แม่นแต่ว่าอยู่นี่บ่เคยฉีดย่างเบิ่งอย่างเดียวแม่นบ่
ค่ะ ย่างเบิ่งมันก็จะปลอดภัยแม่นมัน
แต่ก็จังพื้นที่ของผู้ใดนะครับที่ติด ปลาติดหยังสี่ก็ใส่เหล้าขาวนะครับเนาะ ให้ใส่เหล้าขาวให้ใส่ ยาเส้นนะครับเหล้าขาวขวดน้อยนึงเอายาเส้น2ห่อนะครับเนาะแล้วก็น้ำส้มสายชูเข้าไปจักหน่อยนะครับแล้วก็มักไว้จัก 2-3 มื้อแล้วก็เอามาผสมน้ำฉีดได้เลยนะครับเนาะ ก็ซอยได้ทางหนึ่งนะครับ คันผู้ใดถืกเพลี้ยเฮ็ดจั่งใดนะครับ สูตรเหล้าขาวเลยครับ สูตร คันเจอเพลี้ยนะครับ ให้ใส่สูตรที่ 3 เลยนะครับ เหล้าขาวนะครับ ซอยได้ รับรองว่าฉีดมื้อหนึ่งมาเบิ่งตอนเช้านี่ล่นเลยแล้วครับเพลี้ย แต่ก็ให้พยายามฉีดดูๆ แน่นะครับเด้อ จัก 2 มื้อเทื่อจังซี่นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ คลิปนี้เนาะ
เนี่ย
สวัสดีครับ
ค่ะ